สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีมิถุน สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรามาดูกันนะคะว่าชาวมิถุนช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะดาวเนี่ยจะรวมตัวกันอยู่ที่ภพสุภะ นะคะ แล้วก็ห้าดวงด้วย เพราะว่าปลายเดือน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอังคารก็เข้าสู่ภพสุภะเช่นกันนะคะ ชาวมิถุนคู่รักครอบครัวเนี่ยอ่ะดาวประจำตัวเองนะคะ คือดาวพุธด้วยเข้าสู่ภพสุภะ ภพนี้นะคะมันมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องเรื่องที่ก็ไม่ดีนะคะ ดาวประจำตัวเองตอนนี้ก็ เอ่อตั้งแต่ ยี่สิบ กุมภานะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบ กุมภาก็เดิน วิปริตผักองศาก็ระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกาย หรืออาจจะมีเหตุในเรื่องของปัญหาของผู้ใหญ่ใกล้ตัว รวมไปจนถึงอ่าบางทีอาจจะมีในเรื่องของการจัดการในเรื่องของเอกสารบ้านทรัพย์สินรถเคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรต่างๆนะคะ ต่างๆนานาของชาวมิถุน แล้วก็ถ้ามองในมุมดีก็คืออ่ะช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางการไกลบ้านชีพจรลงเท้างานนะคะ งานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลงานต่างประเทศ งานไปเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลงานบันเทิง อันนั้นก็ยังเป็นโอกาสที่ดีอยู่นะคะของคุณเอง หรือจะมีโอกาสทางการ เรียกว่าโอกาสการเงินแหล่งรายได้การเงินเงินที่ไม่เปิดเผย เงินส่วนตัวอะไรอย่างนั้นโชคทางไกลได้นะคะ อ่าสูตรสำหรับคนที่มีปัญหาความรักเนี่ย ช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของ อารมณ์ต่อกันบ้างนะคะ คนที่มีปัญหาความรัก ส่วน ช่วงนี้คนโสดนะคะ คนโสดก็น่าจะมีโอกาสได้พบรัก รักในรูปแบบของว่ามีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ เลือกคบเลือกหานะคะ รวมไปจนถึงรักทางไกลได้ แล้วก็ อาจจะมาจากสังคมวงการวงงานได้นะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยว่าคนที่เขามีเจ้าของเช่นกันนะคะ ระวังคนที่มีเจ้าของหรือคุณอาจจะเป็นแบบว่ามีทางเลือกนะคะ มีทางเลือกอะไรประมาณนั้น อ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวมิถุนเลยนะคะสิบกว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ดาวอังคารจะย้าย ยี่สิบสาม นะคะ ระวังปัญหาไว้บ้างนะคะ ดาวอังคารก็มาจากภพอริด้วยนะคะ บางทีก็อาจจะแบบว่า มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณหรือไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายของคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่ดาวอังคารก็เรียกว่า ดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยนะคะ บางทีจะมองในมุมดีก็อาจจะมีโอกาสมีโชคทางการเงินนะคะ หรืออาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายการเงินอะไรก็ว่ากันไป หรือได้เงินมาจากอาชีพบางอาชีพอย่างเงี้ย หรือได้เงินที่มันมาจากปัญหาได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูกันค่ะ ชาวมิถุน โอ้ช่วงนี้ชาวมิถุน อ่าจะมองว่า แบบนี้ค่ะ คุณอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้าน หรือจะทำบ้านไหม หรือตรงนี้อาจจะหมายถึงการขยับขยายแหล่งทำกินก็ได้ หรือคุณมีความคิดก็ได้ค่ะ บางทีอ่ะอาจจะเป็นแบบว่า ถ้าใครมีความคิดก็น่าจะอยู่ในช่วงของจังหวะที่ว่าคนอายุเยอะแล้ว เออเรามีบ้านของเรา เราเอาจอเจ้าบ้านของเราเนี่ยมาทำธุรกิจดีไหม มาเปิดธุรกิจดีไหม อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่บางท่านก็จะมีธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหาเลยก็มีนะคะ ของชาวมิถุนเอง ส่วนชาวมิถุนบางท่านก็จะได้จัดการในเรื่องของ เอ่อจะบอกว่ามันเป็นในเรื่องของการจัดการนะคะในเรื่องของเอกสารทรัพย์สินแต่บางท่านก็จะมีโชคเช่นกันนะคะตรงนี้โชคในที่นี้โชคงานใหม่ได้โชคในที่นี้โชคเงินมาจากการซื้อขายบ้านได้นะคะหรือโชคในที่นี้ก็อาจจะมาจาก โชคทรัพย์เก่าได้เช่นกันหรือช่วงนี้คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการทำบ้านการปรับปรุงบ้านนะคะซื้อของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยของชำรุดเสียหายได้หมดนะคะระวังสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ในบ้านด้วย นะคะในช่วงนี้ด้วยเหมือนกัน หรือ อารมณ์ประมาณแบบไหนอารมณ์ประมาณว่าอาจจะมีปัญหาอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ไหม อันนี้ก็ส่วนหนึ่งบางท่านก็มีปัญหาอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านได้นะคะ ส่วน ช่วงนี้ความรับผิดชอบอาจจะเยอะสักสักหน่อยหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งแหละคุณมีค่าใช้จ่ายเยอะหรือแม้แต่กระทั่งว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะจ่ายอะไรเยอะไปแล้วอ่าตอนนี้นะคะก็ต้องอยากจะมาควบคุมรายได้หรือควบคุมบัญชีก็ได้ค่ะแต่รู้สึกว่ารายจ่ายรั่วไหลนะคะจะมองว่าการเงินรั่วไหลได้เหมือนกันนะคะของชาวมิถุนช่วงนี้ชาวมิถุนใครอยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานใหม่มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานใหม่รวมไปจนถึงช่วงนี้ให้ระมัดระวังปัญหาของคนใกล้ตัวไว้บ้างนะคะการไม่กินเส้นกับใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวคุณนะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยหรือ เพื่อนจากคุยกันดีๆมีปัญหาต่อกันได้ไหมก็ได้นะคะบางทีคุยกันอยู่ดีๆเรียกว่า มีปัญหานะคะเรียกว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ การไปตกลงเจรจา การไปตกลงเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์หรือเรื่องของธุรกิจบางทีอาจจะมีอะไรที่มัน บิดพลิ้วผิดพลาดนะคะรวมไปจนถึงการทำธุรกรรมเอกสารอะไรก็ระวังในเรื่องของการผิดพลาดไว้บ้างนะคะของชาวมิถุนเนี่ย นอกนั้นก็คือปัญหาคนใกล้ตัวค่ะนะคะจะเป็นในเรื่องคนใกล้ตัวแล้วก็สิ่งที่เด่นเลยคือคุณมีความคิดตั้งใจอยากจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆนะคะนั่นคือโดดเด่นเรื่องดีที่คุณมีความพยายามจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องการการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยก็ย้ายมาอยู่ภพการงานละคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วในเรื่องการงานแม้แต่กระทั่งว่าบางท่านเปลี่ยนงานอาจจะมีเกณฑ์มีเกณฑ์การโยกการย้ายที่อยู่ด้วยนั่นคือบางท่านที่ต้องเปลี่ยนงานนะคะ ส่วนช่วงนี้ อารมณ์ บางที อาจจะขี้หงุดหงิดหรือเปล่า หรือบางทีอารมณ์อาจจะสวิงด้วยหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะ อ่านอกนั้นก็น่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะชาวมิถุนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของภาระหน้าที่ค่าใช้จ่ายเงินประกันสุขภาพ ได้ประกันรถได้ แบบนี้ด้วยหรือภาระหน้าที่รับผิดชอบกับคนใกล้ตัวด้วยเหมือนกันนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้ค่ะคู่รักครอบครัว คู่รักครอบครัวอาจจะต่างคนต่างแต่งกับงานนะในช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาหรือเปล่า อันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ โอเค ใครที่ ใครที่ขัดแย้งกับผู้ใหญ่ใครที่ออกงานโดยไม่เป็นธรรมบางท่านได้ออกงานไม่เป็นธรรมนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะคาดหวังอยู่ก็ได้รอเงินก็ได้หรือบางท่านแบบว่า รอเงินก่อนก่อนออกงานอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะนะคะของชาวมิถุนระวังอย่างเดียวในเรื่องของปัญหาการเงินหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการผิดใจกันผิดใจกับคนใกล้ตัวอะไรแบบนี้มันได้ทั้งนั้นนะคะก็ระมัดระมัดระวังด้วยด้วยนะคะของชาวมิถุน เอ่อส่วนใครที่ทำงานพวกสื่อโซเชียลทำงานเบื้องหลัง ทำงานที่ปรึกษาทำงานวิชาการความรู้อะไรอย่างเงี้ยเด่นรวมไปถึงคุณอาจจะมีความคิดอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอันนั้นก็เกิดขึ้นของชาวมิถุน นะคะอาจจะเป็นคุณเองนี่แหละอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้ด้วย แล้วก็บางทีคุณก็อาจจะมี อืมจะมองว่ามีโชคเงินหรอแต่ถ้าโชคเงินมันเงินช่องทางอื่นที่คุณหาส่วนตัวด้วยอ่ะส่วนหนึ่งนะคะนอกนั้นมีค่าใช้จ่ายไปหมดเลยนะค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่จำเป็นค่าใช้จ่ายการทำบ้านค่าใช้จ่ายการปรับปรุงแหล่งทำกินนะคะ อ่าแล้วก็ ค่าใช้จ่ายสุขภาพร่างกายค่ะนะคะตรงนี้ด้วยนะของชาวมิถุน โอเคนะคะส่วนสำหรับ บางทีก็มีเกณฑ์การตัดสินใจออกงานเปลี่ยนงานปุบปับฉับพลันถ้าไม่ใช่ออกงานเปลี่ยนงานปุบปับฉับพลันมันจะต้องมีเหตุอะไรปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเร่งรีบรีบแก้ไขปุบปับฉับพลันด้วย ส่วนหนึ่ง นะคะงานมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วล่ะ เสาเขาย้ายมาทับงานเนี่ย นะคะส่วน สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ระวังการผิดใจกันระวังการทะเลาะกันระวังไม่เข้าใจกันและระวังการเลิกลาปุบปับเช่นกัน นะคะอาจจะเป็นเพราะความลับหรืออาจจะเป็นเพราะความรักตรงนี้มันต้องไกลกันหรืออาจจะเป็นความรักตรงนี้มันมีความพยายามกันมามากแล้วอะไรส่วนหนึ่งแต่ทั้งนี้มันฟ้องมาชัดเจนอยู่แล้วว่ามันมีเรื่องของการปกปิดเรื่องของการหักหลังเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์เข้ามาและแม้แต่กระทั่งว่าความรักคู่ไหนก็ตามที่รักๆเลิกๆความรักคู่ไหนก็ตามที่แบบว่าไม่คืบหน้าหรือไม่ดีขึ้นหรือความรักความสัมพันธ์ที่คบกันไปคบกันมามันหยุดนิ่งมันหยุดนิ่งมันไม่มีการพัฒนาอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะหมายถึงฝ่ายเราฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาก็ได้อยากจะเปลี่ยนได้หมดทั้งนั้นนะคะหรือแม้แต่ทั้งทั้งคู่อารมณ์ประมาณว่าทั้งคู่ต่างถอยห่าง ทั้งคู่ต่างหมดเยื่อใยมันได้ทั้งนั้นเลยนะคะของชาวมิถุน ส่วนบางท่านก็อยู่ในปัญหาของความรักที่เป็นผลประโยชน์ นะคะปัญหาความรักที่มีผลประโยชน์เข้ามาเป็นปัญหาอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ยิ่งเป็นปัญหาใหญ่เลยก็อาจจะหมายถึงอะไรคนของคุณคุณอาจจะไปรับรู้ว่าคนของคุณเขามีคนอื่น นะคะเป็นผลประโยชน์กับเขาอะไรแบบนั้นด้วยเหมือนกัน มาดูนะคะว่า เขาของมิถุนจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรปกปิดกันเนี่ยฮะ ไม่เช่นนั้นก็เป็นชาวมิถุนแล้วแหละที่คุณมีอะไรปกปิดกับเขาอะนะคะถ้าคุณมีอะไรปกปิดกับเขาแน่นอนค่ะเขาต้องรู้เรื่องอยู่แล้วหรือเขาของคุณมีเรื่องราวปกปิดกับคุณเพราะเขามีการพัวพันกับคนใกล้ตัวเขานะคะในสายงานของเขาก็ได้นะคะมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันหมายถึงความรู้สึกของการหมดเยื่อใยมันหมายถึงความรู้สึกถึงการที่แบบว่าไม่อยากจะสานสัมพันธ์ต่อมันหมายถึงการรู้สึกแบบว่า อารมณ์ของคนที่ ไม่รู้สึกอะนะคะเรามองว่ามันเป็นอารมณ์ของคนไม่รู้สึกหรือมันเป็นอารมณ์ของคนที่ ไม่อยากจะรับรู้กับปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นก็ตามนะคะแต่ทั้งนี้มันบ่งบอกว่า มันมีการบ่งบอกว่ามีเขาอาจจะกลับไปพัวพันกับคนเก่าคนรู้จักเก่าๆเพื่อนเก่าๆกิ๊กเก่าๆได้ทั้งนั้นนะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยถึงแม้ว่าเขาไปพัวพันแต่เราก็ยังมองเห็นว่าฝั่งชาวมิถุนคุณรับทราบแล้วนะคะปัญหามันเกิดขึ้นไปแล้ว มันไม่ใช่ปัญหาที่จะยังไม่เกิดมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในเมื่อปัญหาที่เกิดขึ้นในเมื่อเขารู้สึกว่าคุณรับรู้ในสิ่งที่เขากระทำ นะคะบางคู่ก็ยังแบบว่ามีการปฏิเสธกันพลวันอยู่แต่บางคู่ก็ก็พร้อมตีตัวออกห่างเรียบร้อยแล้วเพราะทางเลือกของเขาค่ะ เนี่ยมันเป็นทางเลือก ยิ่งคู่ไหนอ่ะ มันเป็นความหมดใจมันเป็นความหมดเยื่อใยมันเป็นความรู้สึกว่าของความรักพอมามาได้ระดับหนึ่งแล้วเออมันรู้สึกมันเย็นชา แม้แต่คนเป็นแฟนกันบางทีคบกันไปคบกันมามันกลายเป็นความเย็นชาอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบว่าแค่คนคุยอย่างเงี้ยนะคะมันก็เปลี่ยนแปลงได้นี่คือคนของคุณนะ แล้วก็ใครที่คู่ไกล ยิ่งเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะเพราะความไกลกันด้วยนะความไกลกันนี่แหละมันคือสาเหตุได้ค่ะเพราะอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็มีสิทธิ์ลองให้โอกาสกับตัวเองลองคุยกับทางเลือกอื่นอะไรแบบนี้นั่นคือความไกลกันด้วยหรือเขามีความประสงค์จะไกลกันกับคุณก็ได้อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่เขามีความประสงค์จะไกลคุณหรือเป็นความอยากลอง อยากลองอยากทดลองอยากลองคุยอยากลองมีในเรื่องของคนอื่นโดยที่ไม่คิดว่าเนี่ยปัญหามันกะมันตามมาละนะคะและปัญหามันก็เกิดขึ้นแล้วปัญหามันก็เกิดขึ้นเขากับคุณก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงปุบปับแล้วก็ฉับพลันด้วยนะคะบางท่านเลิกลาปุบปับเลยก็มี โอเคน่าจะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะชาวมิถุนว่าแนวโน้มทิศทางของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทิศทางของชาวมิถุน เอาตัวตนของคุณนะเป็นหลักนะคะแล้วคุณไปสับตำแหน่งกันเอาเอง ยังมีความทุกข์ใจอยู่เลยยังไม่ได้ปลดปล่อยแล้วก็ยังไม่ได้ปล่อยวางเลยกับความรักยังมีความคาดหวังว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะมีแบบว่ามาคุยกับคุณด้วยเหตุและผลหรือมาตกลงเจรจาอะไรกับคุณก็ตามหรือมาบอกกล่าวเล่าขานอะไรกับคุณก็ตามเรามองว่าในใจของคุณลึกๆคุณยังมีมีเยื่อใยอะนะคะนี่คือแนวโน้มของคุณ ทั้งทั้งที่ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันติดต่อกันไม่ได้ นะคะหรือทำไม ช่วงนี้ เงียบหายไปเลยหรือขาดการติดต่อหรือคุณรู้อยู่แล้วว่าอ่ะเขาบางทีเขาอาจจะบล็อกคุณก็ได้นะคะแต่เราก็ยังมองเห็นในใจลึกๆเนี่ย ยังมีความยังมีความ ความรักนะคะยังมีความรัก ความหวงความห่วงอยู่นะคะตรงนี้ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วก็จะมองว่า ถ้าวันข้างหน้า ถ้าเขาไม่มีการติดต่อหรือตอบรับหรืออะไรมาก็แล้วแต่ นะคะเราก็มองว่าสุดท้ายชาวมิถุนก็ต้องตัดสินใจอยู่ดีค่ะว่าความรักครั้งนี้มันไร้วี่แววจริงๆมันยากที่จะกลับมาจริงๆมันยากที่จะไปต่อด้วยนะคะตรงนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็ในบางคู่อาจจะมีในเรื่องข้อตกลงทั้งนิตินัยนิติกรรมด้วยนะนั่นคือบางคู่ส่วนใครที่เป็นแฟนกันคงไม่ได้มีข้อตกลงนิตินัยนิติกรรมเพียงแต่ว่าคุณอยากจะได้ได้ยินอะไรจากปากเขาหรือเปล่าได้ยินคำพูดอะไรจากเขาหรือเปล่าเพราะเรามองว่าชาวมิถุนยังหวังยังรออยู่นะคะนี่คือคุณนะ ทั้งทั้งที่ก็รู้อยู่ว่า มันยากมากๆนะคะความหมายของคำว่ายากมากๆน่ะ คุณก็น่าจะรู้คำตอบนะคะชาวมิถุน โอเค เปลี่ยนแปลงนะคะ สิ้นสุด ส่วนใครที่แบบว่าคาดหวังความชัดเจนกับเขาถ้าเขามีคนอื่น เรามองว่าเขา เขาไปแบบ ไปแบบแสดงอารมณ์ไปแบบแสดงอาการโดยที่ว่าเขาไม่ต้องพูดอะไรกับคุณอะ บางท่านเป็นแบบนี้ด้วย นะคะ โอเค แต่ก็เห็นว่าชาวมิถุนเอง อืม ด้วยความที่ศักดิ์ศรีด้วยหรือเปล่า ด้วยความที่แบบว่าอืมในเมื่อมันในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่ช่วงนี้แล้วแล้วก็วันข้างหน้านะคะวันข้างหน้าคุณอาจจะต้องตัดสินใจที่แท้จริงแล้วล่ะ นะคะ เนี่ยมันเป็นความทุกข์อยู่ในใจค่ะแล้วดาวประจำตัวของคุณก็จะเดินพักองศาด้วยอ่ะ แล้วดาวประจำตัวของคุณสถิตภพที่เก้าเขาเรียกว่าภพพินทุบาทค่ะลากยาวไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดือนไม่ต้องแค่ช่วงนี้หรอกมันลากยาวไปถึงเมื่อไหร่ล่ะ นะคะอ่า ใดๆแล้วความที่เรารักแต่กับอีกหนึ่งคนเขาต้องออกจากชีวิตของเราไปการที่อีกหนึ่งคนเขาไปคาดหวังว่ากฎสิ่งที่เขาเลือกคนที่เขาเลือกอนาคตวันข้างหน้าที่เขาเลือกเขาจะมีความสุขสุดท้ายได้สุดคุณก็ทำอะไรไม่ได้ นะคะก็ต้องปล่อยวางก็อาจจะหมายถึงอะไรก็ต้องจำใจจำยอมปล่อยเขาไปอะไรแบบนี้นะคะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่ะตอนนี้ต้องใช้ระยะเวลาทำใจ ทำใจกับความรู้สึกที่ว่าที่ผ่านมาทำไมความพยายามของเรามันไม่เป็นผลด้วยส่วนหนึ่ง เจ็บไหมก็เจ็บแหละโอ้โหเธอไพ่เธอ อืม มัน มันเนื่องด้วยดาวประจำตัวของคุณอีกอยู่ภพที่เก้าอีกพุธเก้าพินพินทุบาทอยู่แล้วแล้วพุธกับศุกร์อีกพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารอีกแล้วไหนเดี๋ยวดาวอังคารมาอีกอ้าวปัญหามันเกิดทั้งนั้นหมดเลยอะนะคะตรงนี้ หลายท่านก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่คู่ก็ต้องเปลี่ยนแปลง ชาวมิถุน ก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามบานปลายก่อนที่ความสัมพันธ์มันจืดจืดชืดจืดจางหรือมันมาถึงระดับหนึ่งนะคะเอ่อมันมีโอกาสแก้ไขได้ไหม มันมีโอกาสพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ นะคะก่อนที่ปัญหามันจะสะสมเป็นดินพอกหางหมูในเมื่อเรารู้แล้วว่าความรักของเรามันมาจะมันจะจืดจางอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำยังไงล่ะนะคะก็ต้องพยายามพูดคุยกันดีๆเข้าอกเข้าใจกันเปิดอกคุยกันได้ไหมอ่า ตรงเนี้ยหรือ ขอความเห็นใจว่า ปัญหาความรักของเรามันเป็นแบบนี้แล้วเธอช่วยแก้ไขอะไรได้ไหมอันนั้นก็น่าจะมีโอกาสนะนี่คือแค่ว่าน่าจะมีโอกาสแต่ตรงนี้มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง นะแต่ตรงนี้มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าต่อให้เราพยายามแต่เรามีความรู้สึกว่า อีกหนึ่งคน เขาพยายามโลกสองใบ มันก็ยากจะไปต่ออยู่แล้วนะคะรวมไปจนถึงก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันมีอีกหนึ่งเรื่อง นะคะถ้ามีความรู้สึกถึงการไว้เนื้อเชื่อใจกันนะเพราะบางคู่ไม่ค่อยจะไว้เนื้อเชื่อใจกัน นะคะเอ่อลองไว้เนื้อเชื่อใจกันดูหรือลองแบบว่า มันมัน ประมาณไม่อดทนก็ต้องอดทนแหละ ตรงเนี้ยถ้าไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ ใช้ความอดทนต่อกันได้ แล้วลองพยายามกันทั้งคู่ นะคะเพื่ออนาคตของกันทั้งคู่อย่างเงี้ย มันก็มีสิทธิ์โอกาสแล้วค่ะเนี่ยมันมีสิทธิ์โอกาสได้ได้กลับมาคุยกันนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะอันนี้คือหนทางแก้ไข ยกตัวอย่างบางคนเนี่ย หรืออารมณ์แบบนี้ก็ได้ค่ะมัวแต่สนใจงานกันมากเกินไปไหมมัวแต่สนใจกันยิ่งคนอยู่ร่วมกันเนี่ยมัวแต่การสนใจการทำมาหากินกันมากเกินไปไหมอ่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะ ไม่สนใจในเรื่องของส่วนตัวกันหรือเปล่าอันนี้ก็อีกหนึ่งส่วนหรือ การที่ว่าเราอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกก็ได้อ้าวเราอย่ามั่นใจเราอย่าเชื่อมั่นว่าความรักครั้งนี้ยังไงเขาไปไม่รอดนะคะเราต้องมีในเรื่องของการแบบว่า เข้าหากันน่ะนะคะล้นลาวาศอกต่อกันอย่างเงี้ยนะคะความรัก ก็จะกลับมาดีนะนี่คือหนทางแก้ของคุณแล้วนะคะ อ่าอย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆเขายังมีทางออกทางแก้ให้เพราะเปิดมาแทบทุกราศีเลยไม่เห็นมีทางออกทางแก้เลยนะคะแต่พอ ก็เปิดมากี่ราศีแล้วล่ะเอ๊ะทางออกทางแก้ทำไมมันมีแต่การเปลี่ยนแปลงแต่ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นหมายถึงการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็ได้นะคะมันมีมันมีโอกาสตั้งมากตั้งมายนะคะตรงนี้ลดลาวาศอกลดทิฐิไม่ต้องเอาชนะเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันได้ไหมใช้คำพูดหวานๆใส่กันได้ไหมพูดผิดชีวิตเปลี่ยนอะนะคะตรงนี้นะคะก็อยากจะให้มันมีทางแก้ก่อนก่อนที่ก่อนก่อนที่ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไป ของชาวมิถุนนะเนี่ยเชื่อไหมว่าเปิดมากี่ราศีอ่ะใครไปฟังคลิปอื่นดูก็ได้ที่ลงที่ก่อนคลิปเนี้ย ทางแก้ยากนะแต่เนี่ยทางแก้มีแต่บางทีเขามองในมุมอีกหนึ่งมุมมองว่าเฮ้ยคนของของคุณที่คุณอยากได้ใครเมียเขามีกิ๊กเก่าหรือเปล่าอันนั้นก็อีกหนึ่งส่วนแต่ถ้าเขามีคนอื่นเป็นตัวจริงเสียงจริงแล้วคุณไปเป็นอยู่ในความรักที่เป็นทางเลือก อันนั้นก็ยากหน่อยละนะคะ อันนั้นก็ยากอ่ะ ถ้าเขามีตัวจริงเสียงจริงนะ โสด โสดเป็นอะไรเนี่ย ฮะ ตอนนี้ถึงเวลาทำใจอย่างเดียวกลับมารักตัวเองอย่างเดียวค่ะ อันดับแรกเลย ช่วงนี้ชาวมิถุนอาจจะได้พบปะคนรู้จักเก่าๆเพื่อนเก่าๆเป็นกำลังใจให้นะ ใครที่แบบว่าเพิ่งอกหักรักคุดมาเพิ่งจบความสัมพันธ์อะไรมาเนี่ยคุณก็ยังได้เพื่อนได้มิตรภาพนะคะหรือบางท่านแบบนี้ได้การจบกับคนในอดีตตอนนี้คนในอดีตอาจจะกลับมาแต่เป็นการกลับมาเป็นแบบว่า เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอันนั้นก็น่าจะมีโอกาสด้วยส่วนชาวมิถุนบางท่านจะได้พบรัก พบในรูปแบบของทางไกลนะคะยกตัวอย่างบางท่านต้องทำงานที่ต้องติดต่อกับผู้คนคนไกลก็มีส่วนอายุแตกต่างได้ไหมได้ด้วยอีกต่างหากนะคะอายุแตกต่างก็ได้พบเด็กก็ได้นะคะบางท่านก็อายุน้อยกว่าอะไรอย่างนี้ส่วนหนึ่ง ส่วนบางเคสนะคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณมันอาจจะหมายถึงแบบนี้การได้สิ้นสุดข้อกรรมเก่าๆเพื่อเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆความรักครั้งใหม่ก็กำลังจะเข้ามาด้วยก็มีโอกาสที่ดีถ้ารักครั้งใหม่เพศตรงข้ามก็อาจจะเข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์คุณเช่นกันนะคะขออย่างเดียวว่าแค่ว่า ค่อยๆคุยนะคะค่อยๆคุยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอ่า ตรงนี้มันก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะหลายๆท่านกำลังจะได้พบเจอคู่นะ บางท่านกำลังจะได้พบเจอคู่แต่อาจจะมีความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นศาสนาไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติหรือไม่ว่าจะเป็นอายุมีโอกาสทั้งนั้นหรือคุณกำลังจะได้พบรักใหม่มาจากการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานใหม่ได้นะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยแต่สิ่งสำคัญคือเพศตรงข้ามก็มาส่งเสริมส่วนใครที่มีคนเข้ามาคุยกันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว อาจจะมีโอกาสได้รับความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม นะคะเป็นไปตามขั้นตอนนะคะเป็นไปตามเวลา แล้วก็บางทีอาจจะมาในรูปแบบของความรักที่มีผลประโยชน์ร่วมก็ได้นะคะรักที่แบบว่ามันยังไม่ได้ส่งผลความชัดเจนแต่เป็นผลประโยชน์ร่วมหรือความรักที่มาในรูปแบบแบบว่าเราไม่ได้มามีเงื่อนไขอะไรต่อกันแต่เรายังเป็นมิตรภาพเรายังคุยกันเรายังทำความรู้จักกันเรายังต้องการพัฒนาต่อกันอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะความรักคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักหน้าชาวมิถุนและเผลอๆในบางคู่บางท่านค่ะไม่ใช่บางคู่บางท่านมีเกณฑ์สมหวังด้วยในเรื่องความรักนั่นคือบางท่าน นะคะหรือตรงนี้เขาก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าการสิ้นสุดอะไรเก่าๆชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคนเปลี่ยนแปลงคนที่ไม่ใช่ก็ต้องออกจากชีวิตไปคนที่ใช่ก็กำลังจะเข้ามาแทนที่เนื้อคู่ค่ะ ตรงนี้มันหมายถึงเนื้อคู่นะจามิถุน คู่พรหมลิขิตด้วยอ้าว คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าด้วย อ่ะมาดูกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเลยค่ะถ้าใครที่บอกกำลังจะได้เจอเนื้อคู่เนี่ย คน ชาวมิถุน สำหรับคนที่เพิ่งอกหักรักคุด อยู่ได้ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ มีก็เว้นระยะห่าง เรามองว่าคุณเว้นระยะห่างเว้นระยะห่างในที่นี้หมายถึงกักกักตัวเองอยู่หรือหวงโสด อารมณ์ประมาณว่าหวงโสดมีเข้ามาฉันก็คุยจนกว่าฉันฉันมีความรู้สึกฉันพร้อมตอนนี้ มีใครเราก็คุยอารมณ์ประมาณว่า ก็ยังไม่ได้คิดหยุดหยุดอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้ด้วยไม่ได้คิดว่าต้องมาหยุดอยู่กับคนที่กำลังเข้ามาบางท่านที่แบบว่ามีเพิ่งอกหักมานะนะคะชีวิตกำลังแบบว่า เรียกว่าไงดีอะ ชีวิตกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเรามองว่าคุณมีคนเข้ามาคุยแหละเป็นมิตรภาพ แต่บางท่านก็รู้สึกว่าขอตัวเองเข้มแข็งก่อน ต้องเข้มแข็งซะก่อนตอนนี้ใครคุยมาก็เป็นมิตรภาพอย่างเดียวแล้วล่ะนะคุยเพื่อความสบายใจแล้วล่ะ อะไรแบบนี้แล้วก็ในบางเคส ได้พบรักคนไกลคนมีตำหนิจากสายงานได้ จากเพื่อนก็ได้บางท่านก็ได้พบจากเพื่อนก็มีจากสังคมวงการวงงานจากเพื่อนอย่างเงี้ยได้หมดทั้งนั้นนะคะของชาวมิถุน ใครที่ ปีนี้แต่จริงๆอะดาวพฤหัสทับลักษณ์มันได้องค์เกณฑ์อยู่แล้วไงแล้วก็ใครที่ปีนี้ดาวพฤหัสดีด้วยนะ เออปีนี้คุณมีเกณฑ์ได้เนื้อคู่นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้คู่นะคะ พฤหัสยังทับลักษณ์คุณอยู่นะ อืมโอเคอุ้ยขออภัย มีเผลอ เผลอ แตกต่างมาใบหนึ่งโอเคค่ะชาวมิถุนคุณกำลังจะมีใครไม่รู้นะคะที่เข้ามาทำการจีบคุณหรือถ้าคุณต้องตาต้องใจใครแล้วคุณอยากจะจีบใครเขาก็ฟ้องมาว่าคุณก็ต้องลุยค่ะนะคะก็ต้องหมั่นเกี้ยวนะคะต้องหมั่นเกี้ยวแอบชอบอยู่ในใจ ไม่ได้หรอกนะคะเขาไม่ได้รู้เรื่อง โอเค นะคะความสุขมาความสำเร็จมารักใครชอบใครต้องหมั่นเกี้ยว นะคะไม่ใช่แอบชอบแล้วนึกคิดเองเออเอง อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ส่วนบางท่านจะได้พบรักคนไกล แล้วที่สำคัญบางเคสก็อาจจะมีเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆ แต่ใดๆเสียจะบอกว่าชาวมิถุนความรักการเริ่มต้นชีวิตใหม่โอกาสอะไรใหม่ๆคุณมีสิทธิ์ได้ลงเอยบางท่านได้แต่งงานค่ะ นะคะบางท่านได้ตกได้แต่งด้วยนะคะของชาวมิถุนเนื้อคู่มาแล้วขอแสดงความยินดีมากๆชาวมิถุนได้เนื้อคู่ อืมได้แต่ง แต่บางท่านสมัยนี้มันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ถึงต้องต้องแต่งอาจจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันสร้างอนาคตร่วมกันสร้างความสำเร็จร่วมกันคู่จะต้องส่งเสริมความเจริญนะคะนี่ก็คือชาวโสดขอแสดงความยินดีด้วย นะคะคนที่ไม่ใช่อ่ะใครที่ก่อนหน้านี้อกหักรักคุดอ่ะ ก็อยากจะให้คิดว่า เนี่ยคนที่ใช่กำลังจะเข้ามาแทนที่ นะคะจะให้คิดแบบนี้ เนื้อคู่มานะคะ ชาวมิถุน คนที่มีคู่รักครอบครัวเนี่ยช่วงนี้ภาระหน้าที่รับผิดชอบเยอะหน่อยนึงนะทั้งรายจ่ายทั้งอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อ่าส่วนใครที่คาดหวังงานใหม่ๆก็จะมีโอกาสมีแนวโน้มงานใหม่ๆรวมไปถึงการทำธุรกิจอะไรใหม่ๆของคุณด้วยการบุกเบิกอะไรใหม่ๆของคุณกำลังจะเริ่มต้นคู่รักครอบครัวช่วงนี้แต่งกับงานค่ะ นะคะช่วงนี้แต่งกับงาน ส่วนสำหรับคนโสดเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มพบรักสายงานได้นะคะจากการติดต่อสังคมวงการวงงานได้นะคะตรงนี้ด้วย คุณอยู่เจนไหนคุณอายุเยอะคุณก็ต้องได้ได้ได้ในรูปแบบคนมีตำหนิอะไรแบบนั้นก็ว่ากันนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือคุณกำลังจะได้พบรักที่เขาเข้ามาส่งเสริม ชาวมิถุน นะการพบรักทางเลือกใหม่แต่ก็ต้องดูไว้ก่อนว่าคนคนนั้นเขามีเจ้าของหรือเปล่านะคะตรงนี้แต่เราก็เห็นแล้วล่ะว่าคุณกำลังจะได้เนื้อเจอเนื้อคู่เรียบร้อยแล้วค่ะไพ่เนื้อคู่ขึ้นมาให้อีกรอบแล้ว นะคะอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณซึ่งเป็นเรื่องดีมากๆแล้วก็เป็นเรื่องของเรามองว่ามันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เรามองว่ามันเป็นเรื่องของดวงชะตาของคุณที่ณวันนี้คุณจะได้เจอความรักที่ดีเกิดขึ้น นะคะความรักมาแล้วจ้ะชาวมิถุนเตรียมตัวเตรียมใจนะนะคะก็ น่าจะอะไรที่ดีกับคุณแหละนะคะน่าจะเป็นอะไรที่ดีๆมากๆสำหรับชาวโสด เออ ได้เห็นไพ่ของคนโสดแบบนี้แล้วชื่นใจแล้วว่าทำไมชาวมิถุนก่อนหน้านี้ทำไมเปิดไพ่แล้วมัน มันไม่ได้อย่างนี้เลยสังเกตไหมคุณถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าเนี่ย นะมองไปไปนึกย้อนหลังว่าทำไมชาวโสดมิถุนก่อนหน้านี้ไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะแต่ครั้งนี้เอ๊ะทำไมคู่มาแล้วโอกาสอะไรใหม่ๆมาแล้วการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมาแล้วสังคมวงการวงงานใหม่มาแล้วตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยบางท่านก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายในตำแหน่งหน้าที่การงานก็อาจจะได้เจอนะคะในเรื่องของความรัก ก็น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวมิถุนค่ะก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมปรารถนามากๆใครต้องการคนไกลก็มีสิทธิ์มีโอกาสได้ลุ้นรักทางไกลรักต่างถิ่นแดนไกลหรือรักจากการเดินทางได้นะคะในช่วงนี้ด้วย ก็น่าจะประมาณนี้ไว้ไปติดตามในคลิป อี พี ถัดไปนะคะคลิป อี พี ถัดไปเนี่ยดาวศุกร์ดาวดาวศุกร์ก็ย้ายเหมือนกันนะคะ อี พี ถัดไปด้วย ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมากๆนะคะของชาวมิถุนคิดอยากจะเริ่มต้นคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆโอกาสมันมาอยู่แล้วในเรื่องของการงานการวางแผนอนาคตค่ะการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะของชาวมิถุน ก็น่าจะประมาณนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ